คนเข้าใจผิดเยอะมากนะคะ ประกันรถยนต์ชั้น หนึ่ง กับ สอง บวกเนี่ยไม่ได้ต่างกันทุกอย่าง ประกันชั้น หนึ่ง เหมาะกับรถใหม่มากกว่านะคะ เพราะว่าคุ้มครองรถเราทุกกรณีแม้ไม่มีคู่กรณีก็อุ่นใจกว่านะคะ จากประสบการณ์นุกนะคะนุกจะทำประกันชั้น หนึ่ง ในช่วงปีแรก ๆ ที่ออกรถมาเลย เพราะว่าเรายังไม่คุ้นกับเส้นทางหรือว่ายังไม่คล่องนะคะ เวลาไปจอดตามห้างอะไรเงี้ยก็กลัวเหมือนกัน ถ้าขับมานานแล้วแบบนุกนะคะ ขับมา เจ็ดแปด ปีแล้วเนี่ยเอาจริงประสบการณ์ขับขนาดนี้นะคะ ก็คงไม่ไปชนอะไรมั่วซั่ว การที่นุกจะกลับไปจ่ายประกันรถยนต์ชั้นหนึ่งเนี่ยก็อาจจะเกินจำเป็นมากเกินไปนะคะ แต่ถ้าทำประกันชั้นสองเนี่ยก็ไม่ครอบคลุมรถเราอีก ยังไงก็ต้องระวังคนอื่นมาชนอยู่ดีนะคะ ประกันภัยรถยนต์ธนาชาติสองบวกฟิตเนี่ยก็เลยมาตอบโจทย์นุกตรงนี้ ค่าเบี้ยถูกกว่านะคะ ประหยัดลงไปได้เยอะมาก ตกวันละไม่ถึง ยี่สิบ บาทนะคะ คุ้มครองรถชนแบบมีคู่กรณี และก็ยังคุ้มครองรถยนต์กรณีรถหายไฟไหม้ทุนประกันได้สูงสุด ห้าแสน เลย คุ้มครองชีวิตคู่กรณีสูงสุด สิบ ล้านบาทต่อครั้งนะคะ ไม่ต้องตรวจสภาพรถก่อนทำประกันไม่ยุ่งยากเลยค่ะ แล้วก็ยังมีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมง อันนี้ชอบมาก เพราะว่าเป็นคนเดินทางบ่อย เชื่อเถอะว่าทำไว้อุ่นใจกว่านะคะ นุกว่าเป็นตัวเลือกที่ใช่เลยสำหรับคนที่ใช้รถอย่างเข้าใจนะคะ ไม่จ่ายเกินความจำเป็น แล้วก็ยังได้ความคุ้มครองครบ แนะนำประกันภัยรถยนต์ธนชาติสองบวกฟิตเลยค่ะ สอบถามเพิ่มเติมนะคะ โทร หนึ่งห้าหนึ่งเก้า หรือติดต่อในหน้าใกล้บ้านคุณได้เลยค่ะ สนใจซื้อประกันออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ธนาชาติประกันภัยนะคะ